สวัสดีค่ะ ชื่อรัชนีวรรณ ธนเจริญชินภักดีนะคะ เป็น Young Smart Farmer จันทบุรีค่ะ จบปริญญาตรีทางด้านเทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืช คณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ปัจจุบันก็ทำสวนผักอินทรีย์นะคะ ที่มีชื่อแบรนด์ว่าบ้านผักสุขสุขค่ะ เป็นแปลงผักอินทรีย์ที่ได้การรับรองมาตรฐาน Organic Thailand ค่ะ คือโอเป็นคนที่รักการปลูกค่ะ คือรักมาตั้งแต่เด็กแล้วปลูกไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ป่าโอปลูกได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าโอเป็นคนที่มีความสุขที่ได้เห็นต้นไม้ที่ตัวเองปลูกเนี่ยมันเติบโตแล้วก็งดงามค่ะ ความกลัวก็คือจากที่เคยเรียนมาในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ มันจะมีวิชาหนึ่งชื่อวิชาพิษวิทยาและสิ่งแวดล้อมอาจารย์ก็จะซื้อผักจากตลาดมาให้นักศึกษาทำการทดลอง ตรวจหาสารพิษที่ตกค้างในผัก ปรากฏว่าเจอสารพิษเยอะมากเลยค่ะ เกือบทุกชนิดเลยทำให้เรารู้สึกไม่แปลกใจเลยว่าทำไมปัจจุบันนี้คนถึงเป็นโรคมะเร็งกันเยอะจัง ให้โอได้ตั้งปณิธานว่า ชีวิตเราเนี่ยไม่ว่าจะยากดีมีจนขนาดไหนก็แล้วแต่เราจะขอปลูกผักกินเองค่ะ เป็นคนที่อยากจะเป็นคนที่มีคุณค่าค่ะ แน่นอนว่าการที่เราจะมีคุณค่าได้เนี่ยก็ต้องเกิดจากการที่เราจะต้องได้ช่วยเหลือผู้คน ได้ช่วยเหลือสังคมทำตัวให้เป็นประโยชน์แต่ผู้คนและสังคมนะคะ คือจากเดิมที่เราตั้งเป้าว่าจะปลูกผักแค่กินเองในครอบครัวมันทำให้เราต้องขยายเป้าหมายให้เยอะขึ้น ต้องรับใช้คนได้เยอะขึ้น โอก็เลยอยากจะปลูกผักให้คนในชุมชนได้ทานผักที่ปลอดภัยเหมือนกับเราด้วย ซึ่งคนในชุมชนเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ มีแต่ญาติพี่น้องของเราเองทั้งนั้น ต้องดูแลซึ่งกันและกัน เรากับเขาจะแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ จากแรงบันดาลใจทั้ง3ข้อที่โอได้กล่าวไปแล้วนะคะ มันทำให้โอตัดสินใจลุกขึ้นมาทำแปลงผักอินทรีย์ที่มีมาตรฐานอย่างจริงจังค่ะ เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ใช้ในสวนโอนะคะ อันที่1เลยค่ะ ก็คือระบบโซลาร์เซลล์จะจ่ายไฟให้กับน้ำตกนะคะ อันที่1 อันที่2คือไฟส่องสว่างตามทางเดินตอนกลางคืน อันที่3สำคัญมากค่ะ คือช่วยเป็นแสงไฟล่อแมลงกลางคืนค่ะ แมลงศัตรูพืชนะคะ ที่จะมาวางไข่ ช่วยให้เราไม่ต้องพ่นน้ำหมักไล่แมลง ช่วยประหยัดแรง ประหยัดเวลา ประหยัดน้ำหมัก ประหยัดสารชีวภัณฑ์ทุกๆอย่างนะ แล้วจันทบุรีเนี่ยมีฝนเยอะมากเลย ถ้าพ่นไปเราก็ถูกฝนชะล้างไปหมด ซึ่งมันจะเปลืองสารนะคะ ระบบโซลาร์เซลล์ทุกอย่างของโอเนี่ยควบคุมผ่านมือถือหมดเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลเรื่องลืมปิดเปิดน้ำนะคะ เพราะทุกอย่างถูกตั้งเวลาการทำงานไว้หมดแล้วค่ะ อันที่2ระบบรดน้ำอัตโนมัติค่ะ สั่งผ่านมือถือเหมือนกัน อันนี้ก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ เราสามารถสั่งการให้น้ำได้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ขอให้มีสัญญาณมือถือเราก็สั่งได้นะคะ อย่างผักสลัดเนี่ยเขาจะร้อนไม่ได้ ถ้าร้อนแล้วเขาจะขมเลย เราก็จิ้มให้น้ำสัก1นาทีเพื่อลดอุณหภูมิ มันก็จะช่วยให้ผักของเรามีคุณภาพไม่ขมแล้วก็อร่อยนะคะ อันที่3ค่ะ การใช้ผ้าคลุมกันวัชพืช ตัดปัญหาเรื่องวัชพืชที่จะมาแย่งปุ๋ยกับผักของเรานะคะ ช่วยให้ประหยัดแรงงาน ประหยัดเวลา เราไม่ต้องมานั่งถอนหญ้านะคะ ช่วยให้ผักสะอาดดินไม่กระเด็นขึ้นมาค้างบนใบผัก ล้างง่าย ประหยัดเวลาในการล้าง แล้วก็ผักไม่ช้ำด้วย มันจะง่ายสำหรับลูกค้าด้วยนะคะ ข้อที่4ค่ะ ปูนค่ะ พื้นปูน ช่วยตัดปัญหาเรื่องหญ้าค่ะ เรื่องวัชพืช มันจะช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องแรงงาน เรื่องเวลาในการที่จะต้องมานั่งกำจัดวัชพืช ที่สำคัญมันไม่เป็นที่อยู่ของโรคและแมลงศัตรูและมันลดการระบาดของศัตรูที่สำคัญคือหอยทาก ลดการระบาดได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องสัตว์มีพิษทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงูเป็นแมงป่องตะขาบพวกนี้ค่ะ ข้อที่5ค่ะ ความรู้ในการดูฝนฟ้าอากาศผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เพื่อนำมาใช้วางแผนจัดการแปลง ถ้าเรารู้เนี่ยว่าฝนจะมา เราก็จะวางแผนว่าไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องพ่นสารไล่แมลง มันก็จะช่วยให้เราประหยัดได้มากขึ้นอีกค่ะ ข้อที่6ค่ะ การจัดการของเสียในชุมชน เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยปลูกทุเรียนกับมังคุดเยอะ จึงมีเปลือกทุเรียนกับเปลือกมังคุดที่เป็นของเสียเหลือทิ้งจากโรงงานแปรรูปเยอะมาก มันเป็นปัญหาในท้องถิ่นอย่างหนึ่งเลยนะคะ ต้องมีค่าใช้จ่ายในการทิ้งขยะพวกนี้ในแต่ละปีเนี่ยสูงมาก ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นจุดเรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก จึงได้นำเอาของเสียเหล่านี้มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด สอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG ค่ะ โดยที่โอเอาเปลือกทุเรียนนะคะ มาทำปุ๋ยหมัก ส่วนเปลือกมังคุดเนี่ยโอจะทำอยู่2อย่างก็คือน้ำหมักเปลือกมังคุดอันที่1เพื่อที่จะกำจัดโรคในกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อรา อันที่2จากเปลือกมังคุดนะคะ ก็จะเอาเป็นเผาถ่านไบโอชาซึ่งจะใช้เป็นสารปรับปรุงคุณภาพดินทำให้ดินร่วนซุยค่ะ แล้วเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์